เสร็จยังเดี๋ยวไม่ทันหนังรอบดึก
เขายังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยรีบอะไร
เดี๋ยวมันไม่ทันเลยครึ่งชั่วโมงจะเข้าแล้วเนี่ย
ก็แป๊บนึงเขาแต่งหน้าแป๊บเดียวกรีดอายไลเนอร์แป๊บเดียว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิแล้วทำไมเข้าไปไม่ได้อ่ะ
ก็ตัวเองก็ลงไปรอข้างล่างสิ
จะรีบปิดทำไม ไม่ใช่จะจะรีบปิดทำไมเฮ้ยกางเกงใครอ่ะหลบปล่อยเกงใคร
เขาจะเปลี่ยนชุดอีกรอบนึง หลบอะไรดิตัวเอง
กางเกงใคร
กางเกงเขาเขาใส่นอน
มึงไม่เคยใส่อย่างนี้โม
ก็เขาจะเปลี่ยน
นี่กางเกงมึงมึงใส่อย่างนี้มันก็หลุดตูดหมดเนี่ยฮะเกงใคร
กางเกงเขานั่นแหละ
แล้วแต่งตัวอยู่เปิดม่านอย่างนี้ได้ไง แล้วคนข้างนอกเห็นทำไงอ่ะ
เขาลืมปิดเขาลืมปิดแต่เขาปิดแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ย
มึงใคร
ตัวเอง
มึงใคร
โอ้
ไม่มีอะไรตัวเอง
เอ้ย หลบมึงใครสัตว์
เฮ้ยพี่เฮ้ยเดี๋ยว
อย่า ใจเย็
มึงใคร
นๆ
มึงให้กูใจเย็นอีกเหรอ กูถามว่ามันใคร
เฮ้ย โม
ตอบมาดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มึงอย่ามาปิด
เออ
อุ้ยไปดูหนังได้แล้ว
มึงอย่ามาปอกว่า ดูหนังเหี้ยอะไรไม่ดูเลยไอ้สัส มึงยังมีหน้ามาดูอีกเหรอ
ก็ไหนบอกว่า ก็ไหนบอกมันจะไม่ทันแล้วไง จะยังไง
กูถามว่ามึงใครมึงตอบมึงตอบกูมาก่อน มึงตอบกูมาก่อนว่ามันเป็นใคร
คนคุย
เออ
แล้วกูอ่ะ แล้วกูเป็นใคร
ก็กูเพิ่งนัดเขามาครั้งแรกมึงจะอะไรเนี่ย
มึงนัดเขามาครั้งแรกแล้วมึงทำอย่างนี้ได้ไง
พี่ครับผมผม
พี่เหี้ยอะไรเงียบปากเลยไอ้สัส
ผมไม่ได้ทำอะไรจริงครับ
มึงยาวใช่ไหมกูบอกให้เงียบ
ไปตัวเองไปดูหนังก่อนไปเดี๋ยวค่อยเคลียร์
ไอ้เหี้ย ไม่ไปมึงเคลียร์กูให้จบ มึงพามันมากี่ครั้งแล้ว
สรุปคือวันนี้วันครบรอบคือจะไม่ดูหนังใช่ไหมคือจะ
แล้ววันครบรอบมึงก็รู้มึงทำอย่างนี้เหรอ
จะให้มันจบแบบนี้ได้มันเฟลแบบนี้ใช่ปะ
กูทำให้จบได้ทุกแบบอ่ะมึงให้กูจบดีจบร้ายอ่ะนี่กูคุยดีด้วยนะ มึงจะให้กูร้ายใช่ไหม ฮะ แล้วไอ้เหี้ยนี่มึงไม่รู้ไงเขามีเมียแล้วไอ้สัส
ผมไม่รู้ครับเขาบอกเขาไม่มีครับ
ไอ้เหี้ย
เออเอาเป็นว่าตัวเอง คือคือเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบเนี้ย คือเขาขอโทษ
ขอโทษแล้วจบเหรอ ฮะ
แต่เขาเขาเขากล้าสาบานนะว่าว่าเขาไม่เคยมีอะไรกับพี่เขาอะ
มึงขอโทษง่ายๆแค่นี้มึงพูดส้นตีนอย่างนี้เลยเหรอ แล้วมึงพามาที่ห้องทำไม ไอ้เหี้ยแอบโอ้โหแล้วมึงดูมามาแอบหน้าโง่ๆอย่างเงี้ยนะมึงคิดว่ากูโง่มากเลยเหรอ
ก็เขาคือเขาจะพูดว่าไงอะตัวเองคือตัวเองใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟัง
ฮะ มึงก็อธิบายมาดิ เอาอธิบายมาดิเงียบทำคุยอะไรอ่ะ
เขาเพิ่งก็เขานัดคุยกันแล้วเขาก็แบบเออจะชวนมาดูหนังด้วยกันกับเรานี่แหละ
กูจองไว้สองที่มึงจะมาดูหนังที่อะไร
แต่พี่เขาว่าจะกลับแล้วไงเขาเลยไม่ได้บอกตัวเองอะตัวเองเขาขอโทษนะ
มึงหลบไป
พี่พี่ครับเอ้ยพี่ผมผมจะไม่ทำอะไรจริงครับพี่อย่า
ฮะ เหี้ย
เขา
ทำผม เขาเขาโทรไปหาผมเขาบอกว่าเขาเลิกกับพี่ไปเมื่อวานนะครับเขาบอกเขาเลิกกับแฟนเขาแล้วครับ
ตัวเองไม่ตัวเองอย่าทำ มันไม่เกี่ยวกับ
ผมไม่รู้ผมจะ
ไอ้
พี่เขา
ไม่ทำอะไร
เหี้ย
เลย
จริง อย่าทำผมให้ผมกลับก่อนได้ไหมครับ
เขาไม่อยากให้มันเฟลวะ
เอาเหอะไอ้สัส กูพอกูพูดแค่นี้แหละ
พออะไร
กูพอ
ไปดูหนังกันปะ
ดูเหี้ยไม่ต้องดูเลย
ตัวเองคือแล้วหนังที่จองอะ
มึงดู spoil ไปมึงดู spoil ไปไอ้เหี้ย